สวัสดีค่ะแนนซี่ทรัพย์สมัยนะคะ ก็วันนี้นะคะแนนอยู่ที่ Fasai skyblue นะคะ station นะคะซึ่ง on air ทั่วโลกค่ะ ก็ เมื่อวานวันวาเลนไทน์คนโสดไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่ายังมีความรักมากมายไม่ว่า คุณพ่อคุณแม่พี่น้องญาติและเพื่อนฝูง นะคะสำหรับแนนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะดร.นวรัตน์ชัยสุดแล้วก็ท่านหม่อมราชวงศ์ปณิธานเฉลิมโลดแล้วก็แขก VIP นะคะท่านนายตำรวจใหญ่ท่านด็อกเตอร์ท่านนายพล อาจารย์คริสนะคะแล้วก็ เพื่อนพี่ มากมายนะที่ ร่วมกันไป ฉลองวันเกิดของแนนนะจริงๆอ่ะตัวเอง <laughs> อยากบอก <laughs> จริงๆวันนี้เป็นวันเกิดที่แท้จริง แต่ไม่ค่อยบอกใครหรอกกลัวโดนทำของใส่สมัยนี้ไม่ได้หรอกบอกวันเกิดใครเดี๋ยวไปทำ ของใส่ยิ่ง <laughs> ศัตรูเยอะแยะนะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ ช่วยในเรื่องโครงการป้องกันการค้ามนุษย์ นะคะแล้วก็เราใส่บุญนะสิ่งไหนที่ไม่ดีทุกคนก็ ส่งมาเราพร้อมที่จะเป็นปากเสียงให้ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นี่นะคะก็เราก็อ่ะของพี่ต่ายเขาบูมนะทานแล้วถอยไว 0859399909 หลังจากนั้นอันนี้อะไรเนี่ยอ้าวผงฟู่บูมดีเน็กซ์ที่เมื่อกี้บอก นะก็ ชะลอวัยใส่กับน้ำทานได้เลย นะทำให้ดูสดใสละเริง แล้วก็จะมีของบูมมากมาย นะก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยนะคะของดีไอคอนค่ะซึ่งคุณต่ายเตือนจิต นะคะก็ได้มาเสนอสินค้า ชะลอวัยนะให้ท่านผู้ชมค่ะก็ออฟฟิศเราอยู่ชั้น 5 นะคะ Imperial ลาดพร้าว 83 ค่ะ นะคะสิ่งดีๆนะคะอายุรศาสตร์ชะลอวัย นะคะทางเลือกใหม่ในการดูแลสุขภาพค่ะ นะคะอ่ะพูดถึงการท่องเที่ยวตอนนี้นะคะ NK Express Travel นำท่านไป นั่งรถไฟ เร็วที่สุดไปหลวงพระบางนะคะเราไปเวียงจันทน์กันนะคะนาทีทองโทรเข้ามาเลยกลุ่มค่อนข้างเต็มแล้วนะคะต้อนรับเดือนแห่งความรักค่ะ 7,999 บาทค่ะ 0859399909 ค่ะ นะคะแล้วก็เราก็จะมีไปลอยเคราะห์ลอยกลำแก้ปีชงเสริมดวงนะคะสนับสนุนโดยน้ำปลาแม่ไพรินจากวิไล นะคะซึ่งตอนนี้ใครโทรมาให้ฟรีเลยค่ะ นะคะก็เบอร์เดิมค่ะ 0859399909 ค่ะ Fasai skyblue Station TV Master ซึ่งออกทั่วโลกเลยนะคะอ่ะขอขอบคุณดรชัยรัตน์ชัยสุนอาจารย์คริสนะท่านหม่อมราชวงศ์ปณิธานจรุนโรจน์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านซึ่งได้ไปร่วมอวยพรวันเกิดให้แนนซี่ค่ะที่สยามฟิวชั่นสุขุมวิท 24 วันนั้นก็ สนุกสนานเราก็ได้เอานำภาพไปลง YouTube มีการประกวดร้องเพลงนะคะจริงๆแล้วความสุขของน้องรัฐเธอก็เอาแขกในงานประมาณ100 กว่าคนแหละมาขึ้นร้องเพลง แจกถ้วยทุกคนดิฉันก็ได้ถ้วย <laughs> ลองบ๊วยนะ ก็สนุกสนานกันนะคะก็เป็นการเลี้ยงวันเกิดและการโปรโมทห้องอาหารที่อาหารอร่อยที่สุดนะคะสยามฟิวชั่นคุยซีนสุขุมวิท 24 ค่ะโทรไปนะคะน้ำยาปู อร่อยมากหมูอบหมูกรอบหมูอบฮ่องกง นะคะก็ดร.ชัยรัตน์ ชัยสุดนะคะ นายกสมาคมการค้าธุรกิจสากลไทยจีนนะคะน้องรักเลยนะคะก็เปิดอยู่ทุกวันนี้อย่าลืมนะคะไปเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกไปกับ NK Express Travel ค่ะ นะคะ ทานอาหารให้อร่อยก็ต้องแม่ไพรินจาวิรัตน์ค่ะแล้วอายุรศาสตร์ถอยวัยต้องบูมของดีไอคอนค่ะก็มีจำหน่ายแล้วตอนนี้นะใครที่อยากจะมาเป็นตัวแทนก็เขาก็เปิดรับแล้วก็มีสอนออนไลน์ฟรีที่ชั้น 5 Imperial นะคะ ลาดพร้าว 83 ค่ะนะคะขออวยพรให้คนที่ยังโสดมีความรักคนที่มีความรักอยู่แล้วก็มีความรักมากขึ้นในเดือนแห่งความรักนี้นะคะวันนี้นะคะก็เป็นวันดีๆนะคะเราก็ใครที่เกิดวันพุธกลางคืนนะวันพุธก็บูชาพระราหูค่ะปีนี้เป็นปีดีค่ะนะคะอย่าลืมนะคะก็โทรเข้ามากดไลค์กดแชร์เราแจกคูปองไปทำหน้าฟรีทุกท่านค่ะจากเกตกมลคลินิกค่ะสำหรับวันนี้แนนต้องขอลาไปก่อนนะคะ Happy Valentine Day ค่ะ บ๊ายบาย